นั้นต่อเนื่องที่การปราบปรามแล้วก็กวาดล้างเครือข่ายยาเสพติดนะคะซึ่งตอนนี้ดำเนินการต่อเนื่องอย่างในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ชุดสืบนครบาล 8 เข้าไปจับกุมเครือข่ายยาเสพติดย่านฝั่งธน ครั้งนี้ยึดยาบ้าได้ถึง1,700,000 เม็ดนะคะเฉพาะยาบ้านะ1,700,000 เม็ดแล้วยังมีไอซ์อีกถึง 1 กิโลกรัมค่ะวันนี้ก็มีการนำมาแถลงข่าวโดยทางพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงร่วมกับพลตำรวจตรีพานพวรธนัชชากุลผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 ค่ะถึงผลการปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดนะคะหลังจากชุดสืบสวนนครบาล 8 ขยายผลจากกลุ่มผู้ค้ารายย่อยเขามีชื่อว่าแก๊งประชาอุทิศนะคะอยู่ในพื้นที่ฝั่งธนบุรีไปจนถึงต้นตอซึ่งเป็นเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ราชบูรณะทุ่งครุพบว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่จะรวมตัวกันไปรับยาเสพติดแล้วก็เอาไปซ่อนไว้ที่บ้านพักในซอยประชาอุทิศ 44 แขวงบางมดเขตทุ่งครุมีนายวัชระหรือว่าเนยทำหน้าที่รับและส่งยาเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปเฝ้าสังเกตการอยู่แล้วก็เข้าจับตัวขณะที่เขาเตรียมจะขับรถออกจากบ้านเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมค่ะครั้งนั้นก็ยึดของกลางที่ซ่อนอยู่ภายในรถยนต์ได้ถึงยาบ้าเป็น 1,700,000 เม็ดและไอซ์อีก 1 กิโลกรัมค่ะผู้ต้องหารับสารภาพว่ามีนายโต๊ดไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริงเป็นผู้ว่าจ้างแล้วก็เป็นคนสั่งการให้ไปรับยาเสพติดมาจากริมถนนบางนาตราดที่ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเอามาเก็บไว้ที่บ้านพักจากนั้นให้รอคำสั่งว่าจะให้ไปส่งไปกระจายให้กับลูกค้าที่ไหนเจ้าหน้าที่ส่งตัวให้สน.ราชบูรณะดำเนินคดีข้อหาจำหน่ายยาเสพติดก็คือยาบ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ